ในวันพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้วันศุกร์เนี่ยตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับผมจะมีการไลฟ์ในการสอนวิธีการจับสวิงของ HARMONIC อย่างเป็นระบบนะครับทำอย่างไรเราจะวิเคราะห์ HARMONIC Pattern ได้อย่างเป็นระบบ แล้วก็ทำให้การวิเคราะห์นั้นมีความง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยเพิ่มความมั่นใจในการเทรดด้วยระบบ HARMONIC มากยิ่งขึ้น โดยพรุ่งนี้นะครับผมจะไลฟ์สอนให้ฟรีกับทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูตอน 2 ทุ่มครึ่งนะ ถ้าใครที่สนใจนะครับอย่าลืมพบกันนะครับในวันพรุ่งนี้การเทรด HARMONIC นั้นจริง ๆ แล้วนะครับเราอาจจะเข้าใจไปเองก็ได้ว่ามันยากนะครับว่าจริง ๆ แล้วมันง่ายมากๆ ถ้าเราตั้งใจเราเอาจริงกับมันนะครับ ลองตั้งใจและเอาจริงกับมันสักครั้งหนึ่งรับรองครับ มันจะเปลี่ยนนะครับจากความพยายามของเรากลายเป็นผลลัพธ์ในการเทรดที่ดีขึ้นในระยะยาวอย่างแน่นอนนะครับ ผมรับประกันได้เลยถ้าใครตั้งใจในการเทรดด้วย HARMONIC Pattern นี้จริงๆนะครับ มันสามารถจะ make profit ได้จริงๆนะก็เรียนเชิญนะครับสำหรับทุกท่านใครที่สนใจในพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับจัดเตรียมเวลาแล้วก็เตรียมน้ำเตรียมขนมเตรียมกาแฟเตรียม M100 มาให้พร้อมด้วยนะครับพรุ่งนี้